สวัสดีครับวันนี้พาทุกท่านนะครับแนะนำบันได สระว่ายน้ำลงสระว่ายน้ำนะครับที่น่าสนใจที่น่าใช้ ให้ดูอีกตัวหนึ่งนะครับจากตอนที่แล้ว ตัวนี้เป็นของ Emaux นะครับเป็นบันไดเกรด316ที่เหมาะกับสระว่ายน้ำระบบเกลือมากกว่าเกรด304นะ ตัวนี้บันไดที่เป็นเกรด316ปกติก็จะแพงกว่าเกรด304พอสมควรนะครับ วันนี้ครับ ในแบรนด์ของ Emaux เนี่ยนะครับราคาก็ไม่ได้แพงเกินไป และคุณภาพก็มาตรฐานนะครับทั้งรูน็อตทั้ง sizing อะไรต่างๆนั้นเป็นรุ่นที่ มาตรฐานนะครับตัวนี้ ถ้าเป็น ตัวที่เห็นอยู่ที่ในวิดีโอนี้นะครับตัวนี้จะเป็นรุ่น NSF นะครับ315 315 คือ 3 ขั้นนะครับ แล้วก็ลงท้ายด้วย SR NSF 315 SR ก็คือตัวนี้จะเป็นสเตนเลสเกรด316นะครับ316ก็จะมีตัวนะครับโลโก้316ที่ตัว ขั้นบันไดเลยนะครับ แล้วก็ตัวเกรด316ที่ เห็นความแตกต่างจากเกรด304ทั่วไปนะครับนอกจากเนื้อสเตนเลสที่แตกต่างกันแล้วนะครับ ก็จะมีตัว anti slip pad นะครับ anti slip pad ตัวนี้ก็คือเป็นยางกันลื่นนะครับที่มีมาด้วย นะครับในทุก step เลยนะครับนี่คือความพิเศษของบันไดเกรด316นะครับของ Emaux นะตัวนี้น่าสนใจครับสำหรับปี 2024 นะครับถ้าใคร สร้างสระว่ายน้ำใหม่เนี่ยนะครับถ้าเราซื้อบันไดที่เรา ไม่อยากให้มันเป็นสนิมแล้วก็อยู่ได้นานๆเนี่ยนะครับก็ แนะนำให้ใช้นะครับเกรด316 แบบนี้สำหรับสระว่ายน้ำ ระบบเกลือนี้ก็จะเหมาะเลยนะครับ ตัวนี้นะครับเป็น บันได 3 ขั้นนะครับที่โชว์ เวลาที่เราแกะตัวพลาสติกออกนะครับก็จะเป็นเนื้อสเตนเลสแบบอย่างนี้นะครับเวลาส่งของไปขั้นบันได step ต่างๆก็จะเป็น เคลือบด้วยพลาสติกแบบอย่างนี้นะครับรวมไปถึงตัว เพจที่ใช้ นะครับประกบปิดเวลาที่เราจบงานนะครับตัวนี้ก็จะมีพลาสติกหุ้มแบบอย่างนี้นะครับ อันนี้ก็จะเห็นเป็นสีขาวๆนะครับยังไม่ได้แกะตัวพลาสติกออกนะครับตัวนี้เป็นรุ่นขางอนะ ขาก็จะเป็นโค้งๆงอๆแบบอย่างนี้นะครับนะตัวนี้เรียกว่าโมเดล N นะครับ SF NSF นะครับขางอของ Emaux นะครับ เกรด316 ตัวนี้ NSF 315 SR นะครับน่าสนใจครับตัวนี้นะก็ถ้าสนใจก็ดูรายละเอียดนะครับมีรายละเอียดการสั่งซื้อใต้ ลิงก์ YouTube นี้นะครับ สำหรับตอนนี้ก็พอเท่านี้นะครับตอนหน้าจะให้ไปดูรุ่นที่มันแบบ ติดตั้งสำหรับรุ่น Overflow นะครับ บันไดพวกนี้จะเป็นรุ่นที่ใช้กับสระ skimmer ระยะที่มันออกจากตัวราวบันไดนี่ ออกไปไม่ไกลนะครับนะ ในตอนถัดไปก็จะเป็นรุ่นนะครับ N รุ่น L นะครับรุ่นที่ใหญ่กว่านี้นะครับ ตัว ระยะตัวนี้นะครับ จะเป็นระยะเดียวกันนะครับทั้ง 3 รุ่นเลยนะครับก็คือ 493 มิลนะครับตัวนี้ โอเค บันได Emaux ครับตัว ขางอนะครับเป็นสเตนเลสเกรด316นะครับ